ปลาร้าถุงที่ยายเดือนซื้อมาเป็นกิโลเก็บเอาไว้ใส่สำหรับแกงเด้อจ้า มีตัวมันจะอร่อยจ้ะนี่ มันเอาพี่น้องทิ้งไว้แล้วก็คนๆคนๆนี่ขึ้นมาแล้วเด้อนี่เหลือตะกร้างพี่น้องเอ้ยนี่เนื้อมันเปื่อยลงหมดแล้วนี่เนื้อมัน นี่เหลือตะกร้างมันพี่น้องนี่ นี่น้ำมันก็จะอร่อย อร่อยมากเลยแหละ สวัสดีจ้า วันนี้เมนูหน่อไม้เด้อจ้า วันนี้แกงหน่อไม้หน่อไม้ที่ยายเดือนบอกวันนั้นแหละจ้า นี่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 เครื่องพริกกะเหรี่ยงพริกยายเดือนเด้อนี่นี่มีตะไคร้หัวข่าใบมะกรูด หอม หัวหอมทุบนี่กระเทียมนี่ใบมะกรูดเนาะ นี่เครื่อง เนาะนี่ยายเดือนก็จะตำพอยุบยุบเด้อนี่ยานางน้ำยานางยายเดือนตำไว้แล้วนี่น้ำเดือดแล้วเอาใส่พี่น้อง อ้าวตามด้วยหน่อไม้จ้านี่หน่อไม้ โอ้ยหน่อไม้สดแกงไงก็อร่อยพี่น้อง เมนูบ้านๆนี่แหละ ใครก็แกงเป็นเมิดแต่อยู่ที่ว่าใครจะแกงอร่อยกว่ากัน <laughs> อ้าวก็แกงไงก็อร่อยแกงหน่อไม้เองนะพี่น้องเนาะ มาเครื่องปรุง ยายเดือนจะใส่น้ำตาลช้อนหนึ่งเด้อจ้าใครไม่กินหวานก็ไม่ต้องใส่จ้า อันนี้รสดีจ้า ชูรสจ้าช้อนหนึ่งจ้านี่ น้ำปลา พี่ครึ่งเด้อจ้า ตามด้วยน้ำปลา เดี๋ยวเดือนจะใส่ตัวมันได้ด้วยจ้ะแต่เดี๋ยวเดือนจะใส่ในกระชอนด้วยพี่น้อง นี่ ต้มไว้ก่อนจ้ะที่ที่ยายเดือนใส่กระชอนนี่คือว่า ก้างมันจ้ะก้างมันจะได้ไม่ลงไปนะพี่น้องเนาะเอายายเดือนที่ต้มไว้ก่อนเด้อพี่น้อง พี่น้องที่ยายเดือนใส่ใส่ปลาร้าเป็นตัวนี่นี่ที่ใส่กระชอนนี่กันก้างมันเด้อจ้านี่เดี๋ยวมันเปื่อยก้างมันก็จะรุดอยู่ในกระชอนจ้านี่นี่นี่ เดี๋ยวมันสุกมันเปื่อยมันก็จะอยู่ในนี่จ้าก้างมันจะไม่หล่นลงหม้อเนาะ ปลาร้าถุงที่ยายเดือนซื้อมาเป็นกิโลเก็บเอาไว้ใส่สำหรับแกงเด้อจ้ามีตัวมันจะอร่อยจ้ะนี่ เอาพี่น้องทิ้งไว้แล้วก็คนๆคนๆนี่ขึ้นมาแล้วเด้อนี่เหลือตะกร้างพี่น้องเอ้ยนี่เนื้อมันเปื่อยลงหมดแล้วนี่เนื้อมัน นี่เหลือแตะก้างมันพี่น้องนี่ นี่น้ำมันก็จะอร่อย อร่อยมากเลยแหละ นี่เสร็จแล้วจะเดินออกแล้วนี่ก้างมันพี่น้อง มันไม่ลงหม้อเองแล้วพี่น้อง อ้าวพี่น้องใส่ผักเดี๋ยวจัดใส่ผัก ใบนางรักหรือใบอีตูนี่ผักชะอมลูกโดดอ้าวใส่ลงไป อ้าวกากหมูมีอะไรใส่หมด ก็ไม่รู้ว่าอร่อยกากหมูหรือว่า อร่อยหน่อไม้เลยเด้อพี่น้อง ใส่ลงไป โอ้ อร่อยใหญ่เลยพี่น้องยังไม่ได้กินเลยอร่อยแล้วพี่น้องหาไหม โอ้โห หอมมาก โอ้หอมหอมหอมพี่น้องเอ้ยน่ากินแม่นี่ดู นี่แหนงหน่อไม้ยายเดือน โอ้ นี่น่ากินไหมพี่น้อง จักอร่อยกากหมูหรือว่าอร่อยหน่อไม้เลยเด้อพี่น้องเด้ออยากกินหลาย อ้าวกดติดตามยายเดือนทุกช่องทางนะพี่น้อง อ้าว เสร็จแล้วจ้าโอ้ยน่ากินพี่น้องหอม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 อ้าวอย่าลืมกดติดตามยายเดือนเด้ออร่อยอร่อยอุ้ย กากหมูหรือว่าอะไรกันนี่โอ้โห เป็นท่อนๆเลยอุ้ยน่ากินน่ากินพี่น้อง อ้าว กดติดตามยายเดือนเด้อทุกช่องทาง